เฮ้ยเทพมันหมดแล้วมันล่วงแล้วเทพ
ร่วงแล้วร่วงแล้วโอ้โห
ล่วงแล้ว โอ้โหทีละชั้นเลยโอ้โหเฟรมตกเฟรมตกคุณผู้ชมโอ้โห
โอ้ โหดู โอ้
โอ้
โห
โห โอเคเทพเราขึ้นไปบนตึกเราก่อนดีกว่า
จะเผาเลยเหรอ
ยัง เราขึ้นไปบนตึกเพื่อไป ดูความสูงเขาหน่อย
J5 อยู่แถวนี้แหละ
โอเค
ผมวิ่งไปเอาก่อน
โอ้นี่กว่าจะ วิ่งขึ้นถึงบอกเลย เหนื่อย
ทิศนี้
เอ้า เดินขึ้นไม่ได้ โอ้ต้องขึ้น
ทำไมฮะ
ลืมไปว่าต้องขึ้นตรงนี้ ขึ้นผิดที่
ตอนนี้14น่าจะกลับมาทันอยู่วิ่งไปแป๊บนึง
โอเค พยายามขึ้นไป
เดี๋ยวเอาอาหารมาไหมเนี่ย
เอามาไหมอยู่นี่มี
โอ้ไม่ได้เอามา เอ๊ะ
วิ่งมาค้ามมาอยู่
เอามาอยู่มั้ย น่าจะนี่แหละ
เราจะปิดฉากตึกนี้วันนี้แหละ
เก็บ J5 เก็บ J6 เก็บ J7
ตึกที่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขสร้างกันมา
หอคอยป้อมปราการ
<laughs> สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เห็นมันสูงดี โอ้ยเดินดีๆมันตกไปนี่แห้งแน่นอน แล้วตรงนี้เราไม่มีสะพานขึ้นที่สูงแล้วอ่ะ ไม่มีไม้สร้างแล้วด้วย โห ต้องวิ่งขึ้นเองสินะ โอ้ยยังไม่ถึงนี่หรอเฮ้ยไกลแล้วเทพ
เอ๊ะมันมีบันไดลัดนี่หว่าลืมดู
มันมีลัดอยู่สร้างไว้อยู่ช่วงต้นๆน่ะแต่ช่วงหลังๆต้องวิ่งแบบธรรมดาเลย
อันนี้ ไปต่อ
ถ้ามึงมีไม้มึงก็สร้างขึ้นมาก็ได้
นี่นะครับ ดูครับคุณคิดว่าไม้หมดไปเท่าไหร่กับการสร้างสิ่งนี้
โอ้
<laughs>
อย่างสูง มีไม้พอสร้างไอ้นี่สักหน่อยไหมวะ สะพานโอ้ไม่มี
อ้าว ทำไมตรงนี้มันขาดอย่างนี้ล่ะ
เดินดีๆนะเว้ยเทพ โอ้โหคิดดูว่าเราสร้างฝูงกับภูเขาลูกนั้นสิ
ทั้งโคมไฟเอ่ยทั้งไม้เอ่ย
หมดงบประมาณไปเท่าไหร่ เทพวิ่งเรื่อยๆนะเพื่อนอย่ารีบนะเว้ย ไม่งั้นนี่ได้วิ่งใหม่นะ
วิ่งใหม่เกิดใหม่ด้วยไม่รู้ไปเกิดอยู่ไหนอะโอ้โห
เออเทพ
โอ้
ถ้ามึงเกิดใหม่มึงมา <laughs> เกิดตรงนี้นะเว้ย
กระโดดเกือบเตลิดเมื่อกี้โอ้โห
<laughs>
ใจหายแวบเลย
ใจ ใจแป้วเลย
ทำไมไม่สร้างให้มันชนกันเนี่ย
โอ้กูอยากกระโดดไปตรงนั้นมากเลยอึ๊บ
<chuckles>
โคตรเฟียว โอ้แล้วแหลก
นี่แหละ ใช้ชีวิตแบบ อ่า นี่แหละมันถึงชีวิตถึงจะมีแบบ ชีวิตชีวา
โอ้
เดินระวังทุกย่างก้าว
มันสูงมากเลยนะ นั่นคือบ้านเราที่เรามาอยู่แรกๆแล้วดูจุดที่ผมอยู่ตอนนี้ดิ โคตรสูงอ่ะลิบลับเลย
นี่ชอบสร้างกำแพงมีรูนะเนี่ยพี่
มัน
กำแพงมีรูประตูมีช่องเฮ้ไม่ใช่
มันสร้างได้แค่นั้นไอ้เทพ
หน้าต่างมีรู <chuckles>
กูทำได้แค่นั้นจริงๆกูว่ามันต้องแหลกแหลกมากๆแน่เลยอะเทพ
เออ
เชื่อไหม ตอนพวกไอ้นี่มันถล่มมันกระจายกันนะว่ามันต้องแบบแหลกแบบโอ้โห
เออ
frame rate คงจะเหลือหนึ่งอะ
นี่ เราไม่มีเรามันน่าจะมีระเบิดเวลาเนาะ
เออถ้ามีระเบิดเวลานะกดตู้มทีเดียวหายทั้งชั้น
เราก็ นั่นแหละเราก็รอดูอยู่ฝั่งโน้นเราจะได้เห็นตอนมันพังไง
ใช่
เอ้ยเอ้าเราไม่มีแผ่นยืนข้างบนนี่เหรอ
ไม่มีไม่มีแล้วหมดไม้หมดงบ แล้วเราจะถล่มยังไงจะยิง RPG หรือว่าจะ
ยิง RPG เหรอ
เผาแล้วค่อยให้มันถล่มทีเดียว เดี๋ยวใจเย็น
ผมไม่ได้ทำปืนไฟมา
เทพกูว่าเราโดดลงไปตายเอ้ยถ้าโดดลงไปตาย RPG มันจะตกไหม
ตกสิครับ
เหรอ
ตกอยู่กับกล่องไง
โอ้เอาไปนว่าเราพาคุณผู้ชมขึ้นมาดูความฝูง ของวิวก่อน
ใช่อะนี่ครับก็เราทำมาได้ขนาดนี้ครับ
เออว่าเป็นยังไง
นี่แหละ สูงสุดๆแล้ว เฮ้ยฝั่งนั้นมันอย่าบอกนะเป็นที่ฝั่งสะพานขาดนะ
แล้ว ผมว่าบางข่ายอยู่ตรงนู้นนู่น
นู่น
เออ โอเคเรารู้ความฝูงแล้วไปเทพวิ่งลงเดี๋ยวเราไประเบิด จากข้างล่าง
อ้าวไม่เผาจากข้างบนแล้วเหรอ
ไม่
สักหน่อยไป
เฮ้ยเทพวิ่งลงเลยเร็วๆ
เฮ้ย แม่งจริงติดไฟเยอะจัง
ไอ้ว่าเอ้ย
โอ้โอ้ เอาแล้วเอาแล้ว
เร็ว วิ่ง
ตอนนี้วิ่งครับคุณผู้ชม
ไอ้บ้าเอ้ยยิงไม่
<laughs>
ดูกูเลย เฮ้ยแต่มันไม่ช้าอยู่เทพเฮ้ยแต่มันลามว่ะ
ใช่ไงเรารีบลงไปให้มันลามตรงนั้นแหละ
ให้มันลามอยู่ข้างบนแล้วเรารีบวิ่งลงไปดูข้างล่างเทพแล้วเราจุดข้างล่างเลย
โอ้โห
แล้วเราก็ไปหามุมดูสวยๆ
อันนี้จำครับจำเข้าไป
วิ่งวิ่ง นี่ลงอย่างนี้เลย
นี่ ผมเคยคิดอยู่เมื่อกี้ผมคิดอยู่แต่ว่า ผมไม่น่ารอดอ่ะ
แต่ว่าอะไร เฮ้ย เกือบ
เออ
เออได้อยู่เทพได้อยู่
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวผมขอวิ่งงี้แหละ
แต่เลื่อนรถว่ะ
ใช่
เทพเร็วใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงจุดสะพานนี้แล้ว โอเค
โอ้ เลือดลดขอกินก่อน
ถึงสะพานทางลัดแล้วเทพ เร็วเร็วเร็ว เร็วไม่งั้นชั้นที่มึงอยู่เนี่ยมันร่วงเลย เทพไม้มันเริ่มลงมาแล้วเร็วๆ มึงนี่
เดี๋ยวอุบวิ่งยิงดักผมเนี่ยนะไฟก็ไหม้ผมดิเดี๋ยวโอ้ดู
เร็ว
อะไรเนี่ย
ไม่ทันนี่ มึงจมไปกับพร้อมกับตึกเลย
ดูอ่ะโอ้มายิงอะไรดักทางคนลงเนี่ย โอ้
เร็วจะยิงอีกแล้วเนี่ยเร็ว
โอ้เดี๋ยว ยิงไปข้างบนนู่นวะ
เฮ้ยชิบหายเทพกูยิงผิด
นั่นอีกแล้วดูอ่ะ ให้ตายเถอะ
เร็ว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  วิ่งเร็ววิ่งเร็ว โอ้ยยิงผิดอีกแล้วเทพ
เนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ยแกล้งกันเดี๋ยวยิงลงไปข้างล่างเลย
มันยิงผิด
เดี๋ยว แล้วกระโดดเกาะงี้ไงเนี่ย
คือกระโดด
โอ้ยเกาะได้เฉย
เฉียดแล้วก็สเวตบาร์เทพกูจะถึงแล้วเร็ว อย่าช้าอย่าช้า ถึงอย่างเทพ
อะไรเนี่ย แล้วตรงนี้กระโดดเกาะไงถึงเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
ได้เฉย โอ้ย
กูจะเผาข้างล่างแล้วนะ กูเผาข้างล่างแล้วนะ
เข้าใจคนไม่มีอาหารกินด้วยวะ
ลงให้ทันนะเพื่อน กูเผาโคนข้างล่างแล้วเร็วๆ โอเค ไม่รู้มึงจะมาทันหรือเปล่าก็ไปแล้ว ลาก่อน ขอให้มึงโชคดี
ลาก่อยเฮ้ยเกือบร่วง
ขอให้โชคดีเพื่อนกูจะไปดูวิวสวยๆ เก่งไอ้เทพ เทพเร็ว เฮ้ยเทพข้างบนไหม้แล้ว ตึกจะถล่มแล้วทุกคน <laughs> เตรียมตัวรับ frame rate
ใช้เวลา สร้างมาตั้งนาน ทำลายในวันเดียวครับท่านผู้ชม
เทพ เตรียมตัวรับ frame rate ไม้เริ่มกระจายลงมาแล้วประเทศ เทพพอแล้ว
โอ้แหลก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 
เทพพอแล้วไปเดินไปยืนอยู่ดูอยู่บ้านเราดีกว่ามานี่มานี่ เอาว่ะ เทพข้างบนไฟไหม้แบบคุกรุ่นเลย เริ่มแหลกแล้ว <laughs> frame rate เริ่มตก
ผมมองไม่เห็นไฟไหม้เลยพี่
ฮะ โหเทพถ้าชั้นข้างล่างไหม้หมดกูบอกเลยมันร่วงทั้งแผงเลยนะ มึงดูข้างบนก็ร่วงแล้วนะเห็นไหม
อืม โอ้โหดูไหม้ครับ
ข้างบนมันเริ่มร่วงแล้ว โอ้ตึกของเรา ถ้าข้างล่างมันพังหรือ HP หมดนะบอกเลย <laughs> frame rate หาย โอ้ไม่หนัก
ยิงย้อยๆไปปิ้ว
ไม่หนัก เฮ้ยเทพมันเริ่มร่วงแล้วเทพ อะไรมันร่วงลงมาวะ
ผมไม่เห็นร่วงว่ะ โอ้แหลกแหลก
แหลก <laughs> ถอยออกมาถอยออกมา ถอยออกมา
เฮ้ยตรงนั้นหักแล้วตรงนั้นหักแล้วเนี่ย
ใช่ตรงสะพานนั่นนะหักแล้ว
รูโบแล้ว
ไม่ใช่ข้างล่างมันหักหมดแล้วเหรอ
นั่นน่ะสิ
เอสะพานข้างในอ่ะ
เราดูตอนถล่มเราดูตอนถล่มอยากเห็นน่ะ
เออนี่รอดูตอนถล่มมานี่ เรามาเป็นสักขีพยานด้วยกันเพื่อน โอ้โหไฟ
เฮ้ยมันกลัวมันจะอันนี้ฝั่งเดียวอะเราไม่ได้สร้างไปยิงฝั่งโน้นอ่ะ
ไม่เป็นไรมันลามหมด มันจะถล่มร่วงลงมาหมดเลย เพราะว่ากูยิงทั้งสองฝั่งแล้ว
โอ้ร่วงแล้วไม้ร่วงมาแล้วครับท่านผู้ชม
เฮ้ยพอแล้วเลิกยิงได้แล้ว
ดูครับ โอ้ โหแตกครับดูครับ
โอ้โห
โอ้โห
เฟรมตกเฮ้ยไม้เอ้ยกำแพงมันเริ่มร่วงแล้วเหรอ
ใช่กำแพงร่วงแล้วโอ้โหดูครับ
โอ้ โห
โอ้โห
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปใหม่เพราะว่าเมื่อกี้เกมน่าจะกินสเปคเกินนะ
เมื่อกี้หลุด
frame rate
กระจาย
ทำเกมหลุดเลย <laughs> เดี๋ยวสร้างใหม่ก่อน
มีใครเล่นเหมือนเราปะเนี่ย
ไม่น่ามี มาเทพมาแล้วเข้ามาแล้ว ด่วนเพื่อนด่วน นี่เราต้องเข้าใหม่อีกรอบหรือเปล่าวะเพราะว่า กลัวหลุดอีกรอบแน่เลยอ่ะ
เอ้านายว่าไฟมันไหม้อยู่ครับ
ไฟมันไหม้อยู่แหละแต่ว่ากูกลัวเรามันหลุด อีกรอบหนึ่งอ่ะ เพราะว่าถ้าสิ่งของขนาดใหญ่พังขนาดนี้นี่เกมเด้งแน่นอน
อ๋อ อืมมันไม่ใช่น้อยๆนั่นเนี่ยตึกทั้งตึกเนี่ย
เออ
ตึกสูงเสียดฟ้า
ฝูงเสียดฟ้า
อะไรนะ เทียบกับตึกดูไบแล้วเกือบเทียบเท่าได้ครับ
ฝูงจริง
อยากให้อนาคตมี
โอ้โห
ทำลิฟต์มาให้นะถ้าทำลิฟต์มาให้จะ เราดูว่าจะมีอะไรว่าผม
ใช่
เดี๋ยวต่อก่อนอัดต่อ
เราคงไม่เอ้ยเทพกำแพงพังแล้วว่ะเทพมันร่วงลงมาแล้ว
อ่ะร่วงแล้วเหรอ
ใช่
ครับมาต่อครับเมื่อกี้ก็หัวเราหลุดนะครับเนื่องจาก
มึงโหลดยังไม่มาเหรอ
เราเผามัน frame rate มันตกโอ้ผมเข้ามาโคตรแหลกเลยตอนนี้
เออ แหลกแหลกมาก
โอ้ เดี๋ยว หันไหนตึกอยู่ไหนตึกอยู่นี่โอ้นี่นะครับ
ตึกอยู่หลังมึงอะ โอ
โอ้โห้
เฟรมตก <laughs> เฟรมตกเทพเตรียมตัว
มาต่อนะครับเมื่อกี้ก็หัวเราหลุดไปครับก็เลยเกมก็เลยเด้งออกแต่ว่าตอนนี้นะนี่ครับ
เทพถอยมาอยู่ตรงนี้เทพถอยมานี่ อย่าไปอยู่ใกล้เกิน เดี๋ยวหลุด วิ่งมานี่พอแล้วอย่าไปยิงมัน
ต้องสูงอีก <chuckles> ผมอยู่ไกลมันไม่ค่อยเห็น
พอแล้ว อย่าทำตึกเราให้มันดูแย่ไปมากกว่านี้เลยมันเจ็บบอบช้ำมาเยอะแล้ว
ต้องมาอยู่ใกล้ๆ
<laughs> เราต้องไปอยู่บนเขา
มันไม่น่าเกี่ยวนะ <chuckles>
ต้องไปอยู่บนเขาตรงนู้นเลย โอ้โหวิ่งชนกับดักตัวเอง โอ้โหต้องหาทำเลดู หาทำเลที่ดูแล้วไม่หลุด
<chuckles>
อย่ากระตุก แม่งเอ้ยเกมมันโคตรกินสเปค อูหันมาแล้วเฟรมตก เทพเร็ว
โอเคครับต่อครับเมื่อกี้ก็หัวเราหลุดอีกแล้วนะครับ
<laughs> ไม่แน่อาจจะหลุดอีกรอบก็ได้
การทำลายตึกแต่ละครั้งนี่
มันไม่ได้ทำง่าย
ทำให้เกมหลุดครับ เดี๋ยวผมขอ
มาเทพมึงวิ่งมานี่เลย
กลับ ไหนพี่ไปอยู่ไหนอู้ไปอยู่อะไรไกลแฮะ
มันต้องอยู่ไกลๆ ต้องหาวิธีทำลายตึกวิธีอื่นนะวิธีนี้ใช้ไม่ได้ ไฟมันไหม้เยอะเกินแบบเกมเด้งเลย เด้งทุกรอบอะเด้งเวลาเดิมเลยนะตอนกำแพงมันร่วง ชุดหนึ่งชุดสองปุ๊บเด้งเลย
ใช่ อันนี้พี่เข้ายัง
กำลังโหลดอยู่ แล้วเราทำไงอะ เดี๋ยวลองดู
พี่ออกไปอยู่ไกลๆเลย
สักอันหนึ่ง
<chuckles>
เออวะเทพมันพังเป็น <laughs> โอ้ พังตั้งแต่ชั้นแรกยันบนสุดเลยเพื่อน
โอ้ยพี่ต้อง โหลด save ใหม่ปะเนี่ย
ไม่พังไปแค่ส่วนเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการทดลองเอาไงอ่ะ
แต่นั่นแหละให้มันพังส่วนเดียวไป
อ๋อรู้แล้วเทพเราต้องทำยังไง ไอ้ฐาน <laughs> ข้างล่างมึงเนี่ย เผาเฉพาะฐาน
ไอ้ทางเดินนะ
เออเผาเฉพาะฐานข้างล่างอ่ะ ถ้าฐานข้างล่างมันHP หมดมันก็ร่วงลงมาเลยแล้วมันก็จะ ไฟมันก็ไม่เยอะด้วยใช่ไหมล่ะ
เอางั้นก็ได้ฮะ
โอเค
แต่มันก็ไหม้ลามไปเรื่อยๆอยู่ดี
มันก็ มันลามก็จริงแต่ตอนมันถล่มมันก็ถล่มทั้งหมดเลยไง
ไป ออกไปคืน
เทพมึงออกไปอยู่นอกบ้านเลยเดี๋ยวกูจะจุดเผาแล้ว หรือว่ามึงจะมาเป็นคนจุดเผา
เดี๋ยวผมเผาเอง
มางั้นมึงลงมาตรงนี้ เนี่ยไอ้ฐานข้างล่างที่มึงสร้างเนี่ย เห็นไหม
นี่นะ
เออไอ้พวกฐานต่างๆอ่ะ
โอเคอ่ะพี่ไปก่อน
เออแล้วมึงก็จุดไฟเผาเลยนะ
อือฮึ
ยิงเอาไปจีใส่เลยเดี๋ยวกูจะไปอยู่ข้างนอก <laughs> เอาเลยเพื่อน โอ้ตึกเราแหว่งเอ้ยแหว่งไม่เยอะอยู่ แหว่งนิดเดียว
เออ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 
เอออะไร
เจ้า ไฟไหม้
บ้าเอ้ย
เฮ้ยไอ้ทางตรงนี้หายไปไหนเนี่ยเกือบวิ่งออกผิดช่องแล้วเมื่อกี้
<laughs> เทพมึงเผาแล้วใช่ไหม
เผาแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปดูกัน พอแล้วเทพอย่าให้ไฟมันเยอะพอแล้ว
ไอ้สะพานที่ผมยืนอยู่เนี่ยสิไหม้แล้ว
เออโอ้มึงไปจุดทำไมเดี๋ยวมันรู้
เฮ้ยไม่หลุดแล้ว
<laughs> มานี่มานี่
เรารอดูครับ
ไฟ แค่นี้ไม่แหลกเท่าไหร่
ว่าตอนมันถล่มมันจะเป็นยังไงเนื่องจากหลุดไปหลายรอบครับหัวหลุดนะฮะ
<laughs> เฮ้ยตั้งใจว่าจะให้มันไหม้หมดแล้วก็ถล่มแต่ว่าไม่ได้นะ มัน
ไม่หมดไม่ได้หลุดตลอด
เออ มันกิน frame rate แล้วมันก็หลุดไปเลย เด้งเด้งอย่างเดียว เราต้องเผาเฉพาะโค้ดข้างล่างเพื่อให้มัน ไหม้แล้วก็ร่วงลงมาทั้งชั้นทีเดียว
แล้วบ้านหลังน้อยเรานี่ล่ะ
เผลอๆตอนมันร่วงเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
ไว้ก่อน เอาไว้ก่อนเอาไว้
เผลอๆตอนมันร่วงเนี่ยเทพกูว่ากูก็หลุดแล้วนี่ เทพกูว่ากูต้องหลุดแน่เลยอะถ้ามันตอนมันถล่มอะ มึงเลิกยิงดิ
ไม่ได้ยิงไปบ้านนี่ยิงเล่นอยู่นี่
รักษา frame rate อยู่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเอกเราตกใจหมด
อะไร
แม่งเอ้ยผีมาดิ ทำกูดูแย่
เดี๋ยวช่วยยิง
ไอ้เทพมึงยิงกูดิ
ตู้
พอ
เฮ้ยยิงหินแตกดูเข้าตัวเลยครับมันอยู่ไกลเฮ้ยไม่ต้องเก็บเลย
ตกใจหมดสะดุ้งเลยอุตส่าห์ดูเพลิน
เก็บอะไรก็เข้า
เอาเมื่อไหร่มันจะถล่มประเทศ
โอ้ดูว่ามันไหม้ลามอยู่เลย
เฮ้ยมันลามชั้น
ชั้นสองละ
เออชั้น2แล้ว ถึงชั้น3 คิดว่าน่าจะถล่มแล้วล่ะ
น่าชั้นสอง สองชั้นสาม
เฮ้ยโอ้ผีมาจากไหนวะ มากันดีกันนักกันหนาพอแล้วกูจะดูตึก เทพมึงได้ยิงฐานจริงไหมเนี่ย
ยิงไหม้แล้ว
เดี๋ยวก็ได้ไปจุดใหม่แล้ว มันยังไม่ถล่มเลยเนี่ย เอ้ยเทพมันเริ่มแล้วว่ะ มันเริ่มแล้วอ่ะ เตรียมตัวเตรียมตัว
เออเตรียมตัวครับตอนนี้ทะลุปุโปงแล้วครับฝั่งนี้นะ
เออกำแพงชั้นหนึ่ง ไหม้หมดแล้ว แต่ฐานข้างล่างยังไม่พังเลย
อ่านข้างล่าง
ทำไมฐานมันอืดจังวะ
มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งไงฝั่งโน้นน่ะมันยังไม่ไหม้ไปอ่ะ
ใช่มึงจุดไฟไม่รอบคอบแล้ว
เอ้าพี่ว่าจุดแค่ฐานข้างล่างเนาะผมก็จุดแค่ฝั่งเดียวแล้วก่อนออกมาผมยิงฝั่งนี้เฉยๆสงสัยต้องวิ่งไปยิงใหม่
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วครูว่าไม่นานเทพไม่นาน
เฮ้ยมันเหลือตรงอันเดียวเองมันเหลืออันเดียว
เออเหลืออันเดียว <laughs> เตรียมตัว
เราดูแล้วท่านผู้ชม
เตรียมตัว แต่ตะเรแต่ตะเรแต่ตะเร
5 4 3 2โอ้ย
เตรียมตัวหลุด
โอ้ยร่วง
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่สะพานข้างในมันร่วงหมดแล้วเหรอ
อย่างนะเอ้ยร่วงแล้วเนี่ยเริ่มร่วงแล้ว
เหมือนสะพานข้างในมันพังหมดแล้วนะ
ร่วงแล้วครับ พังแล้วครับอุ้ยพังแล้ว
โอ้ยกำแพงกำแพง
เหลือแค่ตรงประตูแล้วเนี่ย
เอาว่ะ เอาว่ะโคตรลุ้น ลุ้นกูถูกหวยสิอีก
โอ้ดูร่วงมาครั้บ
โอ ย หรือว่ามันลอยได้วะ
นี่ถ้าลอยแปลกไปผมว่าไม่น่าลอยหรอกผมว่าไอ้ตรงประตูอะค้ำจุนมันอะ <chuckles>
นี่ประตูมึงแข็งแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ประตูผมว่าผมอัพเป็นเหล็กนะ
มึงเอาไม้ประดู่มาทำปะเนี่ย
นะอุ้ยยิ่งกว่าไม้ประดู่อีกนี่
มึงเอาไม้อะไรมาทำ
เดี๋ยวรอให้ไม้ชั้นบนอ่ะมันร่วงให้มันพ้นประตูน่าจะหักหมด
นี่มันพังไปทีละชั้นทีละชั้นแล้วนะเนี่ย
อืม
ต้องรอดูประตูพังก่อนถ้าประตูพังนี่น่าจะ ทั้งแผง เดินไปดูใกล้ๆสักหน่อยดิมันเป็นยังไงวะ ทำไมมันไม่ไหม้สักที
เดี๋ยว เดี๋ยวไปยิงฐานมันทิ้งก่อน
ไม่ยิงฐานเลย ถึงกับเร่งเลย เอาแบบวิศวกรสร้างมาดีเกินตึกพังยาก พังแต่ทีละชั้นทีละชั้น
ดูครับ เหลือแค่อันเดียวครับแต่ว่าไม่พังอะ <chuckles>
เออแต่มันไม่พังสักทีน่ะ ทำไมมันอืดจังเลย
เฮ้ยพังแล้ว เฮ้ยมันเหลืออันเดียวอีกอ่ะเอ้ยทำไมตรงนั้นมันแข็งจัง
ยัง นั่นดิ ที่ตรงนั้นเราใช้ไม้อะไรทำ เฮ้ยเทพมันหมดแล้วมันร่วงแล้วเทพ
ร่วงแล้วร่วงแล้วโอ้โห
ร่วงแล้ว โอ้โหทีละชั้นเลยโอ้โหเฟรมตกเฟรมตกคุณผู้ชมโอ้โห
โอ้โหดู โอ้
โอ้
โห
โอ้ โอ้
โอ้โห
โอ้ ชิบหายแล้วเฟรมตก
ดู เฮ้ยไอ้ตรงนั้นมันแข็งจัง
อ้าวตัวนั้นยังไม่พังอยู่เหรอ
ยัง
โอ้โหจะอืดไปไหนเนี่ย
โอ้ยแหลกโคตร
นี่แค่นี้ก็เฟรมเอ้ยเทพยิงมันอีก ยิง ยิงโอ้เฮ้ยเรียบร้อย
เฮ้ยหักแล้วครับคุณผู้ชมหักแล้วหักแล้ว
เรียบร้อยเอา
เอา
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 เอ้เดี๋ยว เอ๊ะ เอ๊ะ
ลอยฟ้า ให้ตายเถอะคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวแอดมิน โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
อะไร เนี่ย
เกิดอะไรขึ้นวะ
เมืองลอยฟ้า
ทำไมมันลอยฟ้าอย่างนั้น
โอ้น้ำตาแตกเลย
โอ้เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย มันไม่มีอะไรครับแล้วทำไมมันลอยได้อะ เทพไปหาไม้มาฟาง เฮ้ยมึงอย่ายิงทิ้ง เทพเทพเทพมันไม่ใช่มันมีไม้นั่นค้ำอยู่เหรอ
ไหน
มึงเห็นไหมมัน ลองยิงดูกันดิ
มันไม่มีแล้ว
มัน <laughs> มันไม่มีแล้วนะ แล้วมันลอยได้ยังไงอะ
เผาต่อจ้ะ
จะถล่มยังไงได้เนี่ย
เราเจอแบบความท้าทายใหม่ครับเดี๋ยวแอดมินเขาก็อัปเดตเราดูสิเรามาทำอย่างนี้อีกแล้วว่าคือมันไม่พัง
เทพมึงไม่น่าถล่มสะพานทิ้งเลย ไอ้บ้าเอ้ย ไม่มีอะไรขึ้นไปดูเลยทีนี้ เทพพอแล้วรู้กูรู้
<chuckles>
มันลอยมึงแอบติดคอปเตอร์ไม้ไผ่อยู่บนนั้นหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
มันลอยได้แบบนี้เนี่ย
สงสัยจะคอปเตอร์ไม้ไผ่แบบ ล้านอันอะของโดเรมอนอะ <chuckles>
อะไรวะ
โอ้โหเดี๋ยว
ไหนๆก็ไหนเราเผาบ้านเราทิ้งไปเลยเพื่อน
ผมกะว่าจะ เอาเผาเลยเหรอ
กูยิงไปแล้ว
โอ้ย
เอ้าบ้านเรากันไฟว่ะ
หลังคาพี่อัพเป็นปูนไง
ใช่กูยิงโดนหลังคา
แต่ถ้าพี่ยิงตรงปูนตรงเนี้ย
ไอ้เทพ
เอา
มึงจะตัดสะพานตรงนี้เพื่อ
สะพานเรา <laughs> หนีหนีหนี หนีหนีหนี
เร็ว วิ่งเร็ว
เอือ
โอ้โอ้โอ้ ชิบหายแล้วเทพ มึงยิงอะไรมึงไม่คิดเลย
เอือ <chuckles> เฮ้ยขังกรผมเผาบ้านตัวเองผมยังไม่คิดเลย
ไอ้ โอ้แต่เฟลว่ะตึกเราลอยฟ้าได้อ่ะ
แต่เนี่ยผมงงครับคือ
มันไม่ถล่มอ่ะ
ที่แรกผมคิดว่าเผาข้างล่างเนาะมันจะหักหมด
ใช่
ไปเป็นชั้นๆหักไป แต่ว่ามันไม่ใช่ครับ
มันไม่หักอ่ะ
ดูสิ มันเกิดช่องว่างแต่ตึกเรายังลอยอยู่ครับ
เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะ
ทำให้ สงสัยผมต้องสร้าง
เอาเทพมึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่อยู่ข้างหลังพี่นี่
อ๋ออยู่แล้ว เทพกูมีไอเดียอย่างหนึ่งว่ะกูว่าจะฆ่าตัวตายเผื่อบางที กูอาจจะไปเกิดอยู่บนนั้น
อ้าวเหรอ
เออ โอเคเรา
<chuckles>
<laughs>
เออ ยิงไม่ได้
เอ้ย
<chuckles>
ไฟมันไม่ไหม้
เออ
ใกล้ตายแล้ว อีกนิดนึง
เออ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยยิงไม่ได้เลย
เฮ้ย
เรียบร้อย
เป็นไงไปเกิดไหน
เดี๋ยวลองดูก่อนกดดูก่อน เทพกูมาเกิดบนนี้ชิบหายแล้ว โอ้ไฟไหม้หมดแล้ว โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอยู่ไม่ได้แล้วเทพ ออกไปอยู่นอกบ้าน
อันนี้ก็ขอปิดเพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจาก โอ้ติดเอ้า
โอ้ติด เดี๋ยวเนื่องจากโอ้ติด
เนื่องจากตึกที่เราว่าจะทำลาย มันไม่พังครับ มันลอยฟ้าก็น่าจะทำลายได้แค่นี้ครับ
ใช่เราทำลายได้แค่นี้แหละแล้วก็ ผมรอไปมากกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าถ้าไฟมันไหม้เยอะกว่านี้เนี่ยเราหลุดกันกระจายเลยนะ
ผมงงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมมัน
โอ้ กลัวหลุดมากเลย
ไม่ตาย
โอเคเราก็ได้แค่นี้แหละครับคุณผู้ชมในการทำลายตึกปิด EP ของเรา
อ้าวครับอยู่ดีๆหมูตายก่อนเฉย
<laughs>
โอ้ได้
โอ้เทพมันเหมือนจะหลุดอีกแล้วอ่ะเทพมันเหมือนจะหลุดอีกแล้วอ่ะ
หมูได้แอปเปิล
โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเอาไว้เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในเกมถัดไปสวัสดีครับ
ได้แอปเปิล ครับ